สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องวันนี้สิพามาเบิ่งของผักบ่อจรมาแต่บ้านเนาะ แล้วก็สิมาการคั่วไปเนาะ อันนี้จะเป็นของแมงขนูนเพิ่นเนาะโอ้ตก ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องป้าตก สแพนซื้อมาขั่วตั้งแต่ ดนๆเติบแล้วบางหัน หนึ่งแสนกีบอยู่ตลาดดงหรือว่าประมาณสองร้อยบาทบ่ได้ซ้ำนี่ได้พี่น้อง ซ้ำนี่ สองแสนผู้ได้ซ้ำนี่ สี่ร้อยบาทผู้ได้นี่ซ้ำนี่ สะแพนซื้อมาขั่วหันน้อยเดียวหนึ่ง ซ้ำซ้ำครึ่งหนึ่งของตัวนี้แหละนี่เนาะนี่ลายเติบเลย โอ้โหอยู่ กาบ่ค่อยได้กินอยู่บ้านเฮามัน ปีที่แล้วพอได้กินอยู่เป็นขนุนตัวน้อยๆกว่านี้นะพี่น้องมันอยู่ตามกกใบมะขามอ่อนเดี๋ยวได้ใบมะขามจนแก่บ่ได้กินกันดีเลย อันนี้ก็จะสิเอิ้นอันแมงขนุนหมุนตัวกลางๆนะพี่น้อง แมงขนุนแดงใหญ่ตัวนี้เนาะ แมงขนุนแดงตัวนี้ แมงขนุนแบบว่าอยู่ในใบมะขามสิน้อยกว่านี้อีก มันบอกอัน ก็สิได้กินย่อนเบาจอนเยืองไว้แล้วพี่น้อง มีแมงคาโต้พร้อม หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิมาทำการคั่วไว้เลยเนาะ อันนี้เป็นกระป๋อม กระป๋อมก็เลยพอได้กินอยู่ ดอกกระเจียวเถ่าไปแล้วดอกกระเจียวก็นี่ กระเจียวแดงแถวหน้าข่อยก็จักว่าออกว่าจักมันแดดฮ้อนบ่อยากพามิวกี้ไปนำ ฝนตกสองสามเถื่อคนจังสิออกพี่น้องเอ้ย ครับซ้ำนี่พอดีงามเนาะ ปีกายนี่ไปหามีแต่ดอกแบบนี้แหละอยู่นาข่อยอันนี้บอจอนเพิ่นหามาแต่บ้าน นี่เพิ่นบังเอิญเห็นนะเพิ่นหลอกโคกเพิ่นเห็นเพิ่นดึงเอาแหละ อันนี้มันเท่าแล้วดอกนี้เขาก็ดึงอันนี้มันออกล่างดินดีๆดอกกระเจียวแดงเพิ่นตกสองสามลบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย จะพาลูกออกเดี๋ยวนี้มันยังฮ้อนแดดอบอ้าวพุ่นเนาะ โอเคพี่น้องมาหาอัน นี่สิเป็นกระสอบมะม่วงกระซอเนาะพี่น้องเฮือนก็มีแต่มันบ่ดกเนาะ ก็เก็บมันหล่นลงมาเถื่อละสามสี่ห้าหน่วยอยู่เฮือนกกในเฮือน หัวเหลืองเฮ้ยมันเต็งกันมามันม่วมพี่น้องมะม่วงสุก หวานหน่วยใหญ่ สนิทนี่หน่วยใหญ่กว่าอยู่เฮือนข่อยอีกเนาะ อยู่เฮือนข่อยหน่วยบ่ใหญ่สำนี้ได้ใหญ่อยู่ดอกใหญ่เป็นบางหน่วยนะ อันนี้มีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้อง ม่วงกระซออยู่ฝั่งไทยเอิ้นคือกันบ่เนาะพี่น้อง หยัดโบกมันสุกเลยได้นี่เอามาก็ล่างยางมันออก ตัวหนักกระแม่นเนาะ บ่ฮอดเครื่องกระสอบกันพี่น้องซ้ำนี่กะ กินละลากะกินจนบ่อยากเลยนะพี่น้องเว้ย กะ ผู้ใดอยากก็เพิ่นเก็บไปกินนี่หน่วยคือสิหวานค่ะ อันเฮาบ่ว่างเนาะเห็ดมะม่วงกวนไว้แต่ถ้าเห็ดมะม่วงกวนโอ้ยซำนี้บีบออกมาได้ดอกน้อยเดียวพี่น้องพอมันใช้เวลาดนเนาะยากลูกยากเต้าพี่น้องเอ้ย เพื่อสีอันล่างเพื่อสีขูดมะม่วง เพื่อสีอันไปเขี่ยวต้องกวนอยู่เนาะกวนอยู่หลายชั่วโมงเลยก็เลยบ่ได้ว่างก็เลย เอามากินละล่ะเลยผู้ใดอยากก็กินนะพี่น้องเอ้ย ปิดปีกแมงขนูนก่อนพี่น้องเอ้ย ขั่วไว้มิวกี้นอนอยู่พี่น้องมิวกี้นอนแต่คือสิยังบ่ว่างเห็ดหรอกเนาะ สิบ่ได้ขั่วไว้ดอกพี่น้องขั่วเอาไว้กินเที่ยงกับอันสำใดสำหนึ่งก่อน จ้ะก็สิจุ่งไว้แบบดิบๆพร้อมให้พ่อกับแม่เพิ่นเนาะ มื้อนี้บ่ฮู้เพิ่นสิมาหรือบ่เนาะพี่น้องอันกระทรายยังบ่เห็นเพิ่นมาอยู่เนาะ
โอ้ตกกระหลังใส่กินเลยเนาะ ติดอยู่ว่าปีกนะ เวลาแต่ไม่ติดปีก โอ้ลายเติบเลยพี่น้อง เขาคิดว่าสิได้น้อยหนึ่งเนาะแล้วเพิ่นก็ได้มาลายเติบ ตัวเขาสิขัวกินในของก็ยังบ่ลายอยู่ ตักกะแตนพ่อพี่น้อง หากินไปสิแล้วพี่น้องบ้านนอกของนาเขาเนาะ ตักตัวใดตายบ่ตายมันอยู่พื้นมันบ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้อง ไปเด้อแถวเด้อ ไปน้องเด้อมันฮ้อนเด้อบ่มีพัดลม
ดังไฟก่อนพี่น้องมัน ปิดปีกนะขนุนจนแล้วยังบ่ทันดังไฟไว้เด้อพี่น้อง ให้ไฟมันติดก่อนเนาะพี่น้องเลย ตอนนี้ไฟก็ติดพี่น้องคั่วก่อน ลายเติมเนาะพี่น้องมันขนุนก็ได้ นี่ หม้อกระทะสู่ชีวิตของเฮาคือเก่าพี่น้อง จงไว้แม่กับพ่อเพิ่นจงไว้ในของเนาะบ่ได้ลายสำเนียงพี่น้องเพิ่นกินสองคน เกลือเป็นนัวน้ำตาลนิด ให้มันสุกๆแห้งๆน้ำมันแห้งเนาะมันยังมีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง น้ำที่เฮาล้างไม่ขนุนแหละพี่น้อง โอ้ยยังมีเศษปีกมันอยู่เลยเนาะ กวาดทิ้ง บ่ได้ปิดขานะพี่น้องปิดแต่ปีก ขากับผู้ใดสิกินก็ปิดเอาขนาดนี้ก็ใช้เวลาดนพอสมควรอยู่พี่น้อง คำปิกอัน ตีนมานำนี่แห้งสีเฮิงเนาะ ไข่เต็มท้องนะ มาล่างดอกกระเจียวถ่าพี่น้องล่างละลายน้ำแต่แล้วนี่มันแยะเนาะ ดอกกระเจียวเถ่าก็เลยพี่น้องได้แต่ดอกนั่นนี่คักอยู่ ลวกไว้พี่น้องเพราะว่าอัน คำแมงขนุนสุกอะ อันถ่านมันเลือในเตาเนาะ ก็สิลวกไว้ เที่ยงแล้วแหละแต่ข่อยกับบ่ท่านหิวพี่น้องบ่ท่านได้กินเนาะ ขั่วปะไว้หิวก็ผู้ใดอยากมากินเนาะ เบิ่งหมอแมงขนุนกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะมา ล้างอีกน้ำหนึ่ง ยังสิยังบ่ได้ซีมรสชาติเด้เพราะว่าอันเฮาปรุงเฮาก็ ปรุงกะเอาซื่อๆเนาะ เนาะ เพราะว่าอันขั่วแมงนั่นแมงนี่เนี่ย ต้องใส่เกลือลายพี่น้องใส่จักน้อยอืม มันบ่มักเค็มนะพี่น้องเอ้ย ใส่ช้ำได้ช้ำหนึ่งมันก็มีแต่อยากเค็มเนาะ ใส่น้อยหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยแซ่บพี่น้อง รสชาติกำลังพอดีกิน ไข่มันได้เป็นเม็ดเป็นเม็ด หม้อเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง นี่ โอเคหม้อแห้งแล้วปรุงบัดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้จวดจวดพี่น้อง น้ำกับท่านผดสำหรับน้องพี่น้องก็สิเอาดอกกระเจียวลงไปเลยเนาะ กำลังสิผดพี่น้องเอ้ย ล่างละลายน้ำได้พี่น้องเอ้ยมันแยะ บ่วงขล้นแมงขนูนมีแต่ปีกแมงขนูนติด อย่ามันดอกพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วหมกพริก อาหารบ้านเฮาพี่น้องอาหารบ้านๆเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละ โอเคนะพี่น้องกับป้าให้มัน เดือด ว่ามันผดก่อนเนาะ สักหน่อยจังสิขึ้นมากินพี่น้องครัวแล้วเลยค่ะแต่ดอกกระเจียวสุกกระโปรงหม้อไว้ มันจะเป็นแบบว่า โตแมงขนุนมันจะมี มันๆอยู่แล้วไข่มันอยู่ท้องมันพี่น้องเอ้ยไข่ทุกโตเลย แล้วก็จะมีความนัวของเครื่องปรุงเขาเนาะ อืมแซ่บ กับข้าวหอมเนาะ มันจะเป็นตั๊กแตน ตักห่อนมาห่อนเบิ่งเหือ แซ่บพี่น้องกินแล้วหยุดบ่ได้กินอีกตัวหนึ่งก่อน อืม อืม แซ่บหลาย ฮ้อนขนาดพี่น้องไอ้ถ่าฝนตกมื้อใดก็บ่ตกพ้อนคลิปหน้าเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สคูสคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง